ไปดูกันที่จังหวัดตรังนะครับตามกันต่อกับคดีอุกฉกรรจ์ที่คนร้ายเนี่ยเอาปืนมากระหน่ำยิงกำนันเล้นนะครับในพื้นที่เสียชีวิตแล้วก็ตอนแรกเนี่ยคือคาดว่าเป็นปมเรื่องของว่าขัดแย้งเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีเสียงของผู้ต้องหาให้ฟังกันนะครับอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะแต่ว่าเราไปดูนาทีเกิดเหตุกันก่อนครับ
ค่ะ
วงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่ามือปืนเนี่ยซุ่มมาอยู่ข้างๆบ้านของกำนันเล้นนะครับหรือว่านายบัณฑิตอายุ
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นกำนันตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ใช้ปืนชนิด เอ็ม สิบหก เนี่ยกระหน่ำยิงกว่า สิบห้า นัดแล้วก็ตอนที่กำนันเนี่ยขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้านก็โดนยิงเสียชีวิตในรถนะครับหลังก่อเหตุมือปืนยังวิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดติดเครื่องอยู่เนี่ยก็หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่ง สามสิงหาคมที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุชาวบ้านแล้วก็คนใกล้ชิดนะครับยืนยันว่ากำนันเล้นเนี่ยเป็นที่พึ่งแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านเป็นกำนันน้ำดีนะไม่เคยหยาบคายไม่เคยข่มขู่ชาวบ้านแล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยบอกว่ามีปัญหากับใครมาก่อนหลังจากนี้ชาวบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปพึ่งพาใครในมุมของการเป็นผู้นำชุมชนนะครับทางคดีครับตำรวจบอกว่าตอนนี้ตั้งเป้าประเด็นสังหารโหดคือเรื่องขัดแย้งส่วนตัวเพราะว่ากำนันเล้นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวดจนมีนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในพื้นที่ถึงขั้นโทรศัพท์มาขู่ฆ่ากันมาแล้วครับส่วนมือปืนทราบตัวแล้วนะครับคือนายธวัชชัยบัวปลื้มเป็นผู้พิการขาเป็นโปลิโอนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยหลบหนีหมายจับสามคดีคือคดีฆ่าผู้อื่นพรากผู้เยาว์แล้วก็ยาเสพติดซึ่งทางตำรวจเนี่ยออกหมายจับแล้วแล้วคนก่อเหตุเนี่ยคืออยู่ระหว่างการหลบหนีนะครับแต่ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับทางนายธวัชชัยผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยเขาอัดคลิปวิดีโอส่งให้กับทางบ้านนะครับส่งให้กับพ่อครับเผยข้อมูลอีกมุมที่น่าตกใจเขาบอกเขาขอความเป็นธรรมหน่อย
ค่ะ
หลังจากถูกออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาฆ่ากำนันเล้นเนี่ยนะครับ ในคลิปนายธวัชชัยอ้างว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นโปลิโอตามที่มีรายงานข่าวออกมาร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีส่วนผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนดีอย่างที่ชาวบ้านเข้าใจเพราะว่าเขาคือคนจ้างให้ตนเองเนี่ยขายยาบ้าจนมีเงินมีทองใช้อยากให้ชาวบ้านเนี่ยหูตาสว่างกันเสียทีครับ
คือแกมีบุญคุณกับผมเรื่องที่ว่าแกให้ผมค่ายาให้แกอันเอง ผมเคยได้กินได้จ่ายตังค์ของแกจริงแต่ว่า ผมก็ต้องเล็กมากับ การเตรียม เตรียมกับตุ้งนายจับแต่ผมรู้ว่านายจะไม่จับ เราแกบอกไว้ตลอดว่าคือเคยเป็นเบกไอแก คนที่ว่าตรงยาแกคือแกบอกอยู่เลยผมเลยทำให้วัยรุ่นผมเลยไม่กลัว
ทางด้านพ่อของนายธวัชชัยยังบอกด้วยว่าหลังจากลูกชายตกเป็นผู้ต้องหาทำให้ถูกกระแสสังคมเนี่ยถล่มครอบครัวอย่างหนักก็อยากจะขอความเป็นธรรมผ่านสื่อด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนี้ก็เป็น เป็นคลิปวิดีโอของผู้ต้องหาที่เขาก่อเหตุแล้วเขาหลบหนีใช่ไหมครับนะแล้วก็แล้วก็ฝาก
ค่ะ
มาถึง สื่อนะให้ให้เผยแพร่ผ่านทางพ่อนะครับนะก็คนตายเขาตายไปแล้วอะเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากมุมของชาวบ้านในพื้นที่ใช่ไหมครับแล้ว
พูดอะไรไม่ได้แล้ว ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเคลียร์ได้ประเด็นหนึ่งว่าเออเขาไม่ได้เป็นโปลิโอหรอกเพราะว่าถ้าเป็นก็คงไม่ได้วิ่งพลิ้วอย่างนั้นนะครับนะก็เนี่ยครับเดี๋ยวผู้ต้องหาจริงๆแล้วควรจะต้องมอบตัวกับตำรวจเนาะเพื่อจะสู้คดีแล้วก็รับในสิ่งที่คุณทำไปเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าคุณเป็นผู้ต้องหายิงปืนฆ่าคนตายนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ